สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับ วันนี้มารีวิวหูฟังไร้สาย ราคาประหยัดยี่ห้อ Lenovo รุ่น Thinkplus LP สี่สิบเก้า นะครับ หูฟังตัวนี้มีความน่าสนใจก็คือราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ไม่เกิน สามร้อย นะครับ แล้วว่าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมรีวิวเสร็จขายเลยนะครับ ท้ายคลิปรวมส่งแล้วราคาดีแน่นอนนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับ เรามาคุยกันว่ามันน่าสนใจเพราะอะไรนะครับ คือหนึ่งแหละอย่างที่บอกไปคือราคาใช่ไหมแล้วดีไซน์เขาเนี่ยดูโดดเด่นดูพิเศษนะครับ ได้ feel แบบหุ่นยนต์กันดั้มมาเนี่ยอย่างเงี้ยดูนะเหมือนแบบเนี่ยมีแสงตรงกลางเหมือนฐานทัพที่เอาไว้เก็บหุ่นยนต์กันดั้มเลยอ่ะน่าชอบนะ แล้วก็อยากลองว่าถ้าราคาเท่านี้เนี่ยนะครับซื้อมาแล้วงานประกอบมันจะเป็นไงปรากฏว่าเมื่อแกะกล่องออกมาแล้วลองสัมผัสดูนะครับเฮ้ยเทียบกับราคามันไม่ก๊อปแก๊ปเลยนะเนี่ยลองบีบๆอะไรเงี้ยนะครับคือตัวพลาสติกเนี่ย เนื้อดีด้วยนะ คือผมรู้สึกว่าทำสีทำอะไรอย่างเงี้ย paint สีต่างๆก็ดูดีไปหมดเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจอย่างที่สองก็คือว่าในภาพลักษณ์รูปลักษณ์ของมันเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นหูฟังไร้สายที่แบบเปิดฝาแบบนี้แล้วหยิบออกมาแล้วมันจะเป็นการเก็บลักษณะแบบนี้ คุณจะเห็นว่ามันจะมีแถบดำๆสองข้างใช่ไหมอันนี้คือเป็นตัวก้านหูฟังเลยนะครับแล้วก็ด้านบนจะเป็นเปิดโล่งแบบนี้เลยนะครับซึ่งมันจะเป็นการดูดด้วยแม่เหล็กเวลาเราเขย่าแบบนี้ ไม่หล่นนะครับใส่ในกระเป๋ากลิ้งไปกลิ้งมาก็ไม่หล่นนะครับเวลาจะออกหูฟังเอามาใช้เนี่ยนะครับก็ใช้วิธีการดันนะครับตรงตรงช่องเนี่ยครับดันขึ้นมาอย่างนี้อ่านะครับคราวนี้มันก็ต้องมีการฝึกฝนนิดนึงคุณจะเห็นด้านฝั่งที่มีรูชาร์จ Type C อยู่นะครับซึ่งนี่คือถือว่าเป็นด้านหลังนะครับเราจะต้องหันออกไปแล้วก็หันด้านเนี้ยด้านเรียบๆตรงนี้นะครับที่เขียนว่า ThinkPlus เนี่ยเข้ามาหาหน้าของเรานะครับแล้วหูฟังที่เราหยิบออกมาข้างซ้ายหรือข้างขวาเนี่ยมันก็จะตรงกันพอดีกับหูของเรานะครับใส่เข้าไปได้เลยสะดวกเนาะการหยิบออกมาก็ง่ายๆนะครับดันขึ้นมาอย่างนี้เนาะแล้วก็เนี่ยจับอย่างนี้ขึ้นมานะครับก็มีการฝึกฝนนิดนึงนะครับตอนเก็บก็เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับมันอาจจะต้องลึงนิดหน่อยนะให้มันเข้าร่องพอดีแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับอาจจะต้องฝึกนิดนึงแต่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ชินนะครับหูฟังตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังที่มาด้วยดีไซน์เรียกว่า Earbuds นะครับจริงๆแล้วมันจะเหมือนกับพวก AirPods รุ่นที่สามแล้วก็รุ่นที่สี่ที่เพิ่งเปิดตัวมาของ Apple นะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าไอ้รูปทรงแบบเนี้ย Lenovo ชิงทำออกมาก่อนก่อนที่ตัว AirPods สาม จะออกมานะเออนะครับมันเป็น earbuds นี่แหละแต่มันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าพวก AirPods รุ่นแรกหรือรุ่นที่สองที่เราคุ้นเคยกันนะครับมันทำมาเพื่อให้เราใส่สบายแต่กระชับขึ้นแต่ต้องบอกว่าใครที่รูหูเล็กๆอาจจะรู้สึกว่ามันเออเริ่มแน่นแล้วอะเนื้อออกไหมก็อาจจะไม่ชอบนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมโอเคเลยแล้วก็เออมันกระชับจริงๆอะใส่สะบัดอะไรก็แบบไม่ต้องกลัวมันจะหล่นใส่ลองเดินเร็วๆลองวิ่งอะไรเงี้ยก็ไม่หลุดนะครับนี่คือข้อดีของมันนะครับในลักษณะที่เป็น earbuds ทรงใหม่แบบนี้เนาะดูเหมือนถั่วงอกหัวใหญ่เนาะการสั่งงานของหูฟังตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ touch แตะด้านบนนะครับตาม ที่เขากำหนดไว้ให้ว่าแตะหนึ่งครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาคุยกัน ใส่เข้าไปสองข้างนะครับมันจะไม่ปิดกั้นเสียงจากภายนอกเหมือนผู้หูฟังจุกยางนะครับแล้วก็เวลาใส่ให้ถูกต้องมันจะต้องเฉียงแบบนี้นะครับอืมมีรูไมโครโฟนอยู่ด้านล่างนะครับเอาไว้รับเสียงนะครับแล้วก็ด้านบนจะเป็นเหมือนรูเหมือนกันแต่จะเป็นตัวแสดงไฟสถานะนะครับเวลาเรายังไม่ทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เนาะจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็สวยดีนะครับแล้วก็ไม่เคืองหูด้วยพลาสติกที่ทำออกมาก็ถือว่าทำมาได้ดีนะแม้ว่าราคาแค่นี้จะไม่รู้สึกว่าใส่แล้วบาดหูเคืองหูเลยอ๋อย้ำนิดนึงครับเรื่องรูชาร์จเนี่ยเขาให้ชาร์จที่ชาร์จเป็น Type C มานะครับก็ตามสมัยนิยมนะครับแต่ต้องระวังด้วยความที่มันเริ่มใช้กับสมาร์ทโฟนอะไรด้วยเนี่ยสมาร์ทโฟนที่เรามีเดี๋ยวนี้ปัจจุบันมันค่อนข้างชาร์จแรงชาร์จเร็วใช่ไหม เรามาชาร์จกับอันนี้ไม่ได้นะครับย้ำไว้ก่อนบางคนบอกโอ๊ยทำไมพอบางคนได้หูฟังใหม่ๆชาร์จก่อนเลยไงเอาที่ชาร์จมือถือแบบเป็นแบบ กี่วัตต์อะสามสิบวัตต์ร้อยวัตต์อย่างเงี้ยของบางยี่ห้อของจีนนั่นแรงไงเสียบเลยอย่างเงี้ยแล้วมาบอกว่าเอ้ยหูฟังมันมีปัญหาอยู่มันช็อตอะไรเงี้ยบางทีมันรับกระแสไฟไม่ไหวนะครับถ้ามันไม่ช็อตก็ดีไปแต่ถ้ามันช็อตมันก็ทำให้ข้างในหูฟังมันเสียได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ชาร์จไอหัว Type C ที่เขาให้มาเนี่ยอีกด้านนึงที่เป็น Type A ธรรมดารุ่นเก่าๆเนี่ยให้เสียบกับหัวชาร์จที่แบบประมาณห้าวัตต์หรือเอาขอเลยไม่เกินสิบวัตต์ไอพวกชาร์จเร็วไม่ต้องใช้เลยนะครับไม่งั้นหูฟังอาจจะพังได้นะครับผมแล้วเวลาการชาร์จเนี่ย ใช้เวลาไม่นานมากนะแต่ส่วนใหญ่เวลาผมจะชาร์จหูฟังแบบนี้ผมก็จะชาร์จแบบทิ้งไว้กลางคืนก็เลยขอโทษทีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มานั่งวัดว่ามันใช้เวลากี่ชั่วโมงถึงชาร์จเต็มนะครับแล้วก็แต่ตัวหูฟังเองเนี่ยเมื่อเมื่อชาร์จเมื่อเราชาร์จเต็มแล้วใช่ไหมเราหยิบมาใช้งานเนี่ยอยู่ได้นานนะเกิดว่าใครใส่เก็บเก็บใส่ผมว่าใช้ได้ทั้งวันอะถ้าเกิดฟังสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีอ้าวทำงานต่อเก็บหยิบมาใส่ต่อเล่นเกมบ้างเก็บผมว่าโอ้โหคงอยู่ได้ได้เกือบทั้งวันนะหรือผมว่าทั้งวันอ่ะเออนะครับคราวนี้ผมซื้อฟังตัวนี้มาเนี่ยแน่นอนว่าผมจะเอามาไว้เป็นเรื่องของการฟังเพลงเป็นระดับหนึ่งเลยนะครับผมฟังเพลงกับทั้งใน iPhone แล้วก็ในมือถือ Samsung เนี่ยนะครับใช้แอปเป็น Apple Music นะซึ่งตัวนี้มันก็ไม่ได้รองรับไฟล์คุณภาพแบบ เอ่อ แอล ดี เอ ซี หรือว่า Lossless อะไรขนาดนั้นหรอกมันก็รับได้สูงสุดที่ เอ เอ ซี นะครับก็เป็นแบบการรับบลูทูธทั่วไปนะครับผมพูด character ภาพรวมเลยแล้วกันผมฟังมาหลายๆแนวเช่นแนวดนตรีประกอบประกอบภาพยนตร์แนวดนตรีคลาสสิกอะวงออเคสตรานะเพลงแบบประกอบหนังของแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับตั้งแต่ภาคแรกๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็ฟังแนวเมทัลดนตรีร็อกหนักๆเลยนะครับแบบ Slaughter to Prevail แบบยุคเมทัลใหม่ๆหรือว่า Slipknot อะไรอย่างเงี้ยก็ฟังนะครับฟัง Billie Eilish นะครับแนวเอ่อเรียกว่าอะไรไงดีจะพูดไงเป็นแนวเหมือนพ็อปนะครับที่มีการผสมผสานดนตรีอะไรมากมายต่างๆของเขานะแล้วก็จะเป็นแนวแบบ synth-pop ก็คือของ The Weeknd นะครับภาพรวมก็คือว่าหนึ่งที่ผมชอบเลยคือเวทีเสียงกว้างเป็นหูฟังราคาประหยัดที่เวทีให้มาแบบเวทีเสียงมิติเสียงมันกว้างนะครับเพราะฉะนั้นจะฟังวงแนวแบบวงบรรเลงขนาดใหญ่เป็นออเคสตราหรือจะเป็นวง band ร็อกเมทัลอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกว่ามันได้มิติมากขึ้นมันจะฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ไม่อึดอัดไม่รู้สึกว่าแคบไม่รู้สึกว่ามันมันแน่นไปหมดเลยคุณจะรู้สึกว่ามันจะมีความโปร่งโล่งนะครับและความโปร่งโล่งเนี่ยมันส่งผลดีกับย่านเสียงแหลมๆของเพลงด้วยเสียงดนตรีเสียงเมโลดี้เสียงร้องอะไรที่มันแหลมๆฟุ้งๆอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับมันจะมีความฟุ้งที่แบบใส เคลียร์ดีเปิดโล่งไม่อึดอัดแล้วก็ไม่บาดหูด้วยเป็นหูฟังราคาถูกที่ไม่เหมือนยุคก่อนเลย พวกเสียงซึสะเสียงอะไรก็ตามซึ่งซิงซุงซิงชงแชงอย่างเงี้ยมันจะไม่แบบฟังแล้วบาดหูเลย ซึ่งผมชอบมากนะครับแยกกลางๆก็จะไม่มีความบวมไม่มีความแบบอื้ออึงอะไรแบบเงี้ยมันจะไม่มีนะครับ แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่า พิเศษอะไรมันจะรู้สึกว่า flat flat นะครับคราวนี้มามาดูย่านที่คนเดี๋ยวนี้ชอบให้ความสำคัญก็คือย่านเบสนะครับย่านกระหึ่มย่านเบสเนี่ยต้องบอกว่า แนวดนตรีถ้าเป็นแบบเสียงกลองเมทัลแบบยุคใหม่ๆที่กระเดื่องลูกใหญ่แล้วรัวมากเนี่ย คุณจะได้ยินเสียงเม็ดกระเดื่องชัดครับชัดเลยคมด้วยนะครับมีความดังมันจะมีความดังตุ๊บแต่มันจะไม่ดังปุ่มอย่างเงี้ยเออนึกออกไหม มันก็จะได้ยินชัดนะครับเหมือนวง Slipknot อย่างเงี้ยก็จะมีการ mix กลองที่มันฟังดูแบบเออมีความจิกของกระเดื่องอะไรเงี้ยได้ยินชัดนะมันจะไม่ได้แบบเน้นลูกกระเดื่องใหญ่ๆอะไรขนาดนั้นแต่ฟังชัดครับก็ยังมีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ายังมีความเป็นเนื้อเสียงของมันอยู่ เพลงแนวอื่นๆอย่างเช่นเสียงเอ่อ synth-pop พวกแบบดนตรีแนวยุค แปดสิบ ที่มีเสียงเสียง synth แบบ เบส synth อะไรเงี้ยก็ได้ยินนะเออได้ยินความใหญ่ของมันนะแล้วผมจะรู้สึกได้ยินความใหญ่ของเบสแต่นั่นแหละครับมันจะไม่ได้ deep หรือว่าฟังดูลึกมากมันจะไม่ได้ฟังดูนุ่มนวดหูแต่ได้ยินความเป็นลูกได้ยินความเป็นก้อนได้ยินความใหญ่อยู่นะครับแนวเสียงร้องกระซิบกระซาบของ Billie Eilish อะไรเงี้ยเหมือนอัลบั้มล่าสุดของเขาเนี่ยแบบร้องกระซิบกระซาบเบาๆมีเสียงร้องออกมาแบบลมๆนิดนึงแล้วก็ร้องสูงปี๊ดขึ้นไปอะไรเงี้ย เสียงร้องถือว่าโอเคเลยครับ ของ Billie Eilish เนี่ยที่ผมฟังผมรู้สึกว่าเสียงร้องเขาออกมาข้างหน้าค่อนข้างแบบค่อนข้างชัดเลยแต่ออกมาข้างหน้าแบบไม่ได้ข้างหน้าจนแบบบทดนตรีอยู่ห่างไกลข้างหลังนะคือเสียงร้องออกมาข้างหน้าแบบชัดแล้วโอเคอ่ะเออเสียงร้องคือโอเคเลยผมชอบเสียงร้องมาก ย้อนกลับไปที่ The Weeknd ที่เป็นแนวดนตรีเหมือนจำลองดนตรีในยุค แปดสิบ อะไรเงี้ยที่เขาเป็นเสียงผู้ชายร้องเสียงแหลมๆสูงๆเนี่ยเฮ้ยฟังดีอ่ะผมว่าเสียงร้องฟังดีนะถ้าเป็นแนวว้าก scream metal เสียงสำรอกเงี้ยจริงๆก็โอเคนะครับมันมันอาจจะฟังดูไม่ได้เจ๋งที่สุดเท่าที่ผมเคยฟังกับหูฟังตัวที่ราคาแพงกว่านี้เยอะๆนะครับแต่ว่าก็โอเคสำหรับเสียงร้องถ้าจะติหน่อยก็คือพวกเสียงพวกเครื่องดนตรีที่เน้นเสียงต่ำๆหรือพวกกีตาร์แบบเหมือนพวกเมทัลยุคใหม่ที่แบบกีตาร์มันกีตาร์แปดสายเก้าสายอะไรเงี้ยที่มันเสียงหนักๆสายหนักๆมากเนี่ยอันเนี้ยเราได้ยินเสียงทำนองได้ยินเสียงกีตาร์ยังได้ยินอยู่ครับมิติกว้างชัดเจนดีครับแต่ว่ามันจะเสียงคลางต่ำๆมันก็จะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่มันก็จะมีความแบบอ๋อโอเคกีตาร์เล่นแล้วแต่ก็เท่านั้นมันจะไม่ได้ความมันจะไม่ได้รู้สึกถึงความกระหึ่มมันแบบกระหึ่มมันๆอ่ะไม่ค่อยมีนะครับอันนี้ก็ต้องบอกตามตรงแต่ภาพรวมผมว่าฟังสนุกแม้แต่แนวออเคสตราเองนะเสียง double bass ที่สีมาแบบเป็นเป็นวง string มีเสียงไวโอลินเสียงมาอันนี้ชัดครับมิติค่อนข้างแยกได้ชัดนะอาจจะไม่ได้มีความลึกตื้นหนาบางดูมิติเยอะแยะเหมือนผู้หูฟังแพงๆนะนี่บอกไว้ก่อนนะแต่ว่าเขาว่ามิติที่มันแบบแยกเครื่องชัดอะคือหมายถึงว่าเป็นแนวแบบสเตอริโออะมันมีความแบบเออรู้ว่าอันนี้จะหันจากผู้ฟังนะเออไวโอลินกลุ่มไวโอลินอยู่ฝั่งนี้ทรัมเป็ตอยู่ตรงนู้นเอ่อ double bass อยู่อีกฝั่งนึงอะไรเงี้ยมันมันมันถ้าใครถ้าใครนึกภาพวงออเคสตราออกจริงๆอ่ะคนจะนึกภาพว่าเออคุณจะรู้ว่าเออมันค่อนข้างตรงนะครับนี่คือคุณภาพเสียงในแง่ของการฟังเพลง คราวนี้หูฟังตัวนี้เนี่ยถ้าเอามาเล่นเกมได้ไหมได้เพราะมันมีโหมดเกม ผมเช็คกับเกมที่ผมว่าดีสุดแล้วสำหรับการสำหรับการเช็คโหมดเกม ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าก็คือเกมตีปิงปองนะครับ ซึ่ง วิธีการใช้โหมดเกมบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงการสั่งงานต่อไปด้วยนะ แต่ขอพูด เข้ามาก่อนเลยแล้วกันก็คือ ถ้าอยากจะใช้โหมดเกมอยากจะเปิดโหมดเกมหรือปิดโหมดเกม ต้องใส่หูฟังหยิบออกมาจากกล่องทั้งสองข้างแล้วใส่ไปนะครับแต่คือจะไม่ใส่สองข้างก็ได้แต่ว่าถ้าใส่สองข้างมันก็จะได้เล่นเกมอย่างมีอรรถรสใช่ไหมหยิบออกมาจากกล่องสองข้างใส่เข้าไปครับ แล้วเราต้องกดข้างขวาของตัวเรานะ แต่ด้านบนแตะค้างไว้ครับ แตะค้างไว้ มันจะมีคำสั่งเป็นภาษาจีนขึ้นมาเพราะตัวนี้เป็นไม่ใช่เวอร์ชัน global นะอันนี้บอกไว้ก่อนนิดนึงแล้วกัน มันจะพูดประมาณว่าหมิงชื่อหวงชื่อไทยอะไรทุกอย่างลงท้ายด้วยคำว่าไทยอะครับ มันแปลว่าโหมดเกมมันเปิดแล้วนะครับ ถ้าเราแตะค้างข้างขวาไว้อีกทีหนึ่งมันจะเป็นการปิด มันก็จะพูดว่าหมิงชื่อหวงชื่อกวนอะไรสักอย่างลงท้ายด้วยคำว่ากวนก็คือแปลว่าโหมดเกมได้ปิดไป คราวนี้การเปิดการปิดมันชัดเจนมากนะครับ เกมตีปิงปองเนี่ยตอนที่ไม่เปิดอะไรเนี่ยโอ้โห เล่นไม่ได้อะคือแบบตีแล้วแบบคือปิดเสียงดีกว่าบูพูดเลย เสียงไม่ตรงเลยครับ แต่พอเราเปิดโหมดเกมขึ้นมาที่ลงท้ายที่ลงท้ายเสียงภาษาจีนว่าคำว่าไทยอะไรประมาณนี้เฮ้ย มันตรงเลยอะตรงแบบเหมือนเราใส่หูฟังแบบมีสายอะนะครับอาจจะไม่ตรงเท่ากันหรอกแต่คือแบบเล่นเล่นได้เลยตีป๊อกปักป๊อกปักได้เลยไม่งงไม่รู้สึกว่าเล่นยากเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกมปิงปองสามารถเปิดโหมดเกมแล้วเล่นได้ดี เกมแนวอื่นแนวยิงแนวอะไรสบายแล้วแน่นอนครับอันนี้ไม่ต้องห่วงแล้ว อันนี้ confirm ความความที่จะไม่ไม่สนุกอยู่บ้างก็คือถ้าเป็นเกมแนวแบบสงครามแนวมีเสียงตุ้มต้ามอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เบสใหญ่กระหึ่มก็คล้ายๆกับ character ของการที่เราตอนที่เราฟังเพลงแหละเบสไม่ได้ลูกใหญ่มาก แต่พวกมิติคนวิ่งไปมาด้านหลังเราหรือเสียง ปืนอะไรเงี้ยมันก็ยังฟังชัดยังฟังมันยังฟังรู้เรื่องอยู่นะครับอันนี้บอกเอาไว้ก่อนคราวนี้มาในส่วนของในแง่ของการดูคอนเทนต์ดูวิดีโออะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาครับดูได้ดูหนังดูอะไรสตรีมมิ่งเสียงก็ตรงปากดีต่อให้เราไม่ต้องเปิดโหมดเกมอะไรพวกเสียงพูดเสียงอะไรเงี้ยผมว่าหูฟังไร้สายสมัยนี้มันค่อนข้างทำได้หมดแล้วนะไม่ว่าจะราคาถูกราคาแพงนะเสียงเสียงมันก็จะฟังค่อนข้างตรงปากแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับยิ่งเอาไปฟังแนว The Ghost Radio นะฟังแนวเสียงที่เป็นเน้นเน้นการฟัง dialogue อะนะครับไม่ได้ฟังดนตรีเบื้องหลังอะไรของมันมากมายเนี่ยเน้นฟังเสียงพูดเสียงเสียงเล่าเรื่องอะไรเงี้ยโอเคมากเลยนะครับก็ฟังเพลินๆจนหลับได้เหมือนกัน คราวนี้มาพูดถึงการสั่งงานที่ผมพูดไปว่าถ้าอยากจะใช้โหมดเกมอยากจะแตะค้างจะต้องหยิบขึ้นมาสองข้างใช่ไหมครับคราวนี้ผมจะพูดถึงการสั่งงานที่ที่ใส่สองข้างนะจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับเอาเรื่องการแตะค้างไว้ก่อนเลยถ้าเราจะใช้โหมดเกมอย่างที่บอกไปคือข้างขวาใช่ไหมจะเปิดจะปิดโหมดเกมคือค้างข้างขวาไว้แต่ถ้าเกิดเราแตะค้างข้างซ้ายล่ะข้างซ้ายคืออะไรข้างซ้ายคือการเรียกผู้ช่วยในมือถือขึ้นมาถ้าเป็น iPhone ก็ Siri ใช่ไหมถ้าเป็นในมือถือ Samsung ก็คือ Bixby หรือตั้งค่าเป็นเหมือนมือถือ Android ทั่วๆไปก็คือจะเรียกเป็น Google Assistant ขึ้นมานั่นคือการแตะค้างข้างซ้ายนะครับถ้าเราบังเอิญ หยิบหูฟังออกมาแค่ข้างเดียว หยิบข้างไหนก็ได้ขึ้นมาข้างเดียวแต่อีกข้างหนึ่งเก็บไว้ในกล่อง ไม่ว่าคุณจะแตะข้างนี้หรือข้างไหนที่เป็นการค้างเอาไว้ มันจะเป็นการเรียกผู้ช่วยขึ้นมาทันที มันจะไม่มีการเรียกโหมดเกมได้ ถ้าจะใช้โหมดเกมย้ำอีกทีว่าต้องหยิบขึ้นมาสองข้างนะครับ คราวนี้อ่ะกลับมาสองข้างต่อเหมือนเดิม ถ้าเรานะครับแตะหนึ่งครั้งที่ข้างขวาของเรา มันจะเป็นการเพิ่มเสียง แตะข้างซ้ายหนึ่งครั้งของเราจะเป็นการลดเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดเสียงจากการพูดโทรศัพท์ หรือการดูคลิปฟังเพลงแล้วก็ตามก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าเราแตะสองครั้งล่ะ ในกรณีที่เราอยากจะฟังเพลงนะครับ ถ้าเราแตะสองครั้งปึ๊บปึ๊บข้างข้างไหนก็ได้นะครับ ข้างไหนก็ได้แตะสองครั้งมันจะเป็นการเปิดเพลง แตะสองครั้งปึ๊บปึ๊บข้างไหนก็ได้จะเป็นการปิดเพลง หรือว่าเปิดเพลงเอ่อเปิดคลิป เล่นคลิปหยุดคลิปอะไรเงี้ยใช้ได้เหมือนกันนะครับ และการแตะสองครั้งปุ๊บปุ๊บเนี่ยจะเป็นการใช้ในการรับสายโทรศัพท์ด้วยเวลามีสายเข้านะครับ แตะปุ๊บปุ๊บไปนะครับ ก็จะเป็นการรับสาย วางสายก็แตะสองครั้งอีกทีหนึ่งตึ๊กตึ๊กก็จะเป็นการวางสายนะครับ แต่ไอ้ปุ่มที่เป็นลักษณะของการพักสายไม่มีนะ อันนี้บอกไว้ก่อนต้องไปกดพักในหน้าจอมือถือเอา แล้วสมมุติว่ามีคนโทรเข้ามาแต่เรายังไม่อยากรับเราทำยังไง ก็ใช้วิธีการถ้ามีคนโทรต้องให้คนโทรเข้าก่อนนะ เราต้องแตะค้างข้างไหนก็ได้ครับ แตะค้างเอาไว้แล้วมันจะเป็นการตัดสายทิ้งไป ในส่วนของ สาม ครั้งคืออะไร ถ้าเป็น สาม ครั้งแบบถ้าเป็นข้างขวาของเรานะครับ กรณีที่เราฟังเพลงอยู่ข้างขวา หนึ่ง สอง สาม จะเป็นการเปลี่ยนไปหาเพลงถัดไปนะครับ หรือว่าถ้าเป็นดูวิดีโอก็คือดูคลิปถัดไป ถ้าเป็นข้างซ้าย สาม ครั้งตึ๊กตึ๊กตึ๊กนะครับ ถ้าเพลงเล่นไปแล้วสักพักหนึ่งมันก็จะถอยไปต้นเพลง แต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเปลี่ยนเพลงใหม่ๆเลยแล้วแตะสามครั้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็จะถอยกลับไปเพลงก่อนหน้านั้นให้เรานะครับ หรือว่าคลิปวิดีโอก่อนหน้านั้นให้เรา นี่คือการใช้คำสั่งนะครับในการแตะนะครับผม โอเค คราวนี้มาพูดถึงการเอามาใช้คุยโทรศัพท์นะครับ หลายๆคนก็ซื้อหูฟังไร้สายเพื่อมาใช้คุยนะ บอกไว้ก่อนเลยถ้าใครจะเอาไว้ใช้งานคุยข้างนอก คุยข้างนอก คุณปิดคลิปไปได้เลยครับ หูฟังตัวนี้ไม่ตอบโจทย์ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะคุยข้างนอกแบบ คือคุยในบ้านเดินไปหน้าบ้านนิดหน่อย แล้วกลับมาคุยในห้องหรือใครเอาไว้คุยทำงานในออฟฟิศที่คนไม่ได้เยอะมาก หรือว่าข้างๆออฟฟิศคุณไม่ได้มีงานก่อสร้างอะไรใหญ่โตเนี่ย โอเคครับ คุยรู้เรื่องครับ แล้วสิ่งที่ปลายสายได้ยินเราเป็นยังไงนะครับ อย่างนี้ครับ ผมทดสอบคุยกับคนในบ้านอย่างเงี้ย ถ้าคนในบ้านฟังรับสายผมแล้วเปิด speakerphone ตั้งตั้งมือถือไว้ที่โต๊ะแล้วพูดคุยเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเสียงพูดผมมาชัด รู้เรื่อง แต่ต้องเงี่ยหูฟังนิดนึงเพราะมันค่อนข้างเบานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปลายสายเอามาเนี่ยหูคุยกับผมงี้นะครับ เสียงที่ผมพูดเข้าไปในหูฟังตัวนี้เนี่ยที่ปลายสายได้ยินเนี่ยก็จะชัดขึ้นนะครับ ชัดเจนเลยแล้วก็ฟังรู้เรื่องโดยที่ผมไม่ต้องพูดแบบตะเบงอ่ะ พูดน้ำเสียงแบบเนี้ยประมาณเนี้ยพูดธรรมดากลางๆนะครับ แต่มันจะมีอยู่นิดนึงก็คือว่าถ้าผมพูดไปเรื่อยๆผมเงียบ แต่ผมพูดเข้าไปอีกอีกทีอย่างเงี้ย ช่วงหัวเสียงหรือช่วงท้ายเสียงมันจะมีความแบบ กระป๋องนิดนึงนิดนึงมันจะมีความแบบมันผิดปกตินิดหน่อยของเสียงนะครับแต่แป๊บเดียวแป๊บเดียวแต่มันก็จะฟังรู้เรื่องต่อไปเมื่อผมพูดต่อนะครับอะไรอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็สิ่งนี่คือสิ่งที่ผมทดสอบคุยกับปลายสายนะครับ ผมมองว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยคนที่อยากเอาไปใช้ในเรื่องของการฟังเพลงดูคอนเทนต์เล่นเกมอาจจะเหมาะกว่าการเอาไปคุยโทรศัพท์นะครับ ผมไม่แนะนำว่าจะซื้อหูฟังตัวนี้เพื่อเอาไปใช้เน้นคุยโทรศัพท์ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าเน้นเอาไว้เล่นเล่นเกม ดูคลิปดูอะไรเงี้ย อันนี้แนะนำนะครับ คุณภาพเสียงถ้าใครที่เป็นคนที่แค่แบบฟังเพลงไม่ได้ฟังแบบสายลึกไม่ได้สายแบบ hi-fi audio แบบอะไรเงี้ยคือเน้นแบบก็ก็ฟังเรื่อยๆทั่วไปฉันไม่ได้ซีเรียสเปิดให้เพลงมัน run ไปเรื่อยๆเปิดเพลงใน YouTube run ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ผมว่าโอเคแล้วนะผมว่าโอเคเลยนะครับเผื่อใครสนใจนะครับมันจะมีสองสีคือสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นสีออกเทาเข้มนะครับมันจะเป็นสีเดียวกับที่ที่มาพร้อมกับตัวกล่องของเขานะครับคราวนี้ถ้าใครชอบสีขาวและสนใจอันนี้ของผมนะครับผมขายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งแล้วนะครับผมจะส่งกับ ออของ Flash นะครับร้านสีเหลืองๆนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะเผื่อบางบางคนไม่สะดวกรับของ Flash อะไรอย่างนี้นะหรือบางที่ไม่มี Flash ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมจะส่งผ่านกับร้าน Flash ที่ผมส่งอยู่ประจำนะครับใครสนใจนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับรวมส่งหมดแล้วไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วกติกาคืออะไรง่ายๆครับผมจะโพสต์เป็นลิงก์ Facebook ของผมเอาไว้ Facebook ส่วนตัวซึ่งคุณเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกดแอดเพื่อนก็ได้ครับคุณแค่กดเข้าไปในข้อความนะครับพิมพ์ชื่อของคุณที่อยู่อะไรเบอร์โทรเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าจะซื้อหูฟังตัวนี้บอกชื่อรุ่นให้ถูกด้วยแค่นั้นพอครับแค่นั้นผมแล้วผมก็จะตอบกลับไปนะครับใครทักมาคนแรกผมก็จะตอบไปคนนั้นถ้าทักมาคุยเพิ่มเติมหรือคุยเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับหูฟังตัวนี้คุยเว่นเวอร์ไปเรื่อยที่ผมขออนุญาตไม่ไม่ตอบนะครับอ่าก็ให้สิทธิ์คนที่ทำตามกติกานะครับย้ำนะครับชื่อของคุณที่อยู่ที่คุณอยู่จริงๆเบอร์โทรของคุณนะครับแล้วก็บอกว่าอยากได้หูฟังตัวนี้นะครับผมก็จะทักไปแล้วก็โอเคมีการโอนเงินกันแล้วก็ส่งของให้กันนะครับลองดูนะครับว่าสนใจไหมตามที่ผมรีวิวไปนะครับผมวันนี้ผมกับหูฟัง Lenovo lp forty-nine ไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณมากที่สละเวลาเข้ามารับชมนะครับจะเอ๋